สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรา3คนนะคะ ก็มาอยู่กันที่บ้านคุณแหม่มคุณทีนะคะตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะคะ เราจะให้ทางสองสถาปนิกของเรานะคะ พาไปชมบ้านกันนะคะไปเลย
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราก็จะเป็น ที่จอดรถที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้นั่นเองค่ะ สไตล์บ้านเป็นยังไงคะพี่สาย
บ้านหลังนี้นะคะถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นเหมือนเป็นบ้าน2ชั้นแต่ว่าเล่นระดับนะคะ ทางเข้าหลักจะมีทางนี้นะคะ ก็คือขึ้นบันไดไปจะเจอห้องโถง ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเข้ารอง ที่จอดรถตรงนี้ปุ๊บก็คือสามารถเดินเข้าครัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านทางนี้กันเนาะ
เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ทางเข้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้ารองนะคะ ซึ่งจะเข้าจากที่จอดรถนะคะ จอดรถแล้วก็สามารถเข้าห้องครัวได้เลย มีการใช้ประตูบานเลื่อนสลับบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมห้องครัวกันต่อดีกว่านะคะ นี่ ก่อนถึงห้องครัวก็มีการติดตั้งหน้าต่างให้1ชุด เป็นบานเลื่อนสลับอย่างนี้นะคะ ห้องครัวตกแต่งยังไงคะพี่ทราย
โซนนี้เข้ามานะคะจะเป็นพื้นที่ของเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวจะเป็นรูปตัว L ฝั่งนี้จะวางเตาแก๊สนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน2หลุม มีหน้าต่างระบายอากาศ1ชุดนะคะ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับ ตัวครัวเนี่ยจะตกแต่งในสไตล์โทนสีขาวดำ มีการตัด คิ้วทอง คิ้วสีทองนะคะ เป็นคิ้วอลูมิเนียมสีทองเนี่ยเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพิ่มลูกเล่น ให้กับตัวเคาน์เตอร์ครัวค่ะ พื้นที่ครัวตรงนี้ค่ะค่อนข้างกว้างเลย อย่างโซนนี้จะเป็นโซนทำอาหาร ฝั่งนู้นก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหาร ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะมีห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้อง เป็นห้องน้ำรวมชั้นล่าง นี่ ห้องนี้จะตกแต่งในสไตล์โทนสีขาวดำ แล้วก็มีการตกแต่ง ด้วยคิ้วอลูมิเนียมสีทองนะคะ เพื่อที่จะได้แบบดูไปเป็นสไตล์เดียวกันกับห้องครัว มีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียก กั้นโซนด้วยกระจกเทมเปอร์เต็มบานนะคะ แล้วก็มีการลดระดับพื้นโซนเปียกเอาไว้ มีการแบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจน มีการทำช่องวางของให้เหมือนกันกับทุกหลังนะคะ วัสดุก้อนต่างๆที่ใส่กระดาษชำระที่ใส่สบู่ ราวแขวนผ้าใดๆ ก็คือเราจะมีเตรียมไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนี้เป็นอ่างล้างหน้าเล็กๆ น่ารักน่ารัก เป็นอ่างลายหินอ่อน มาคู่กับกระจกกรอบสีขาวนะคะ ตกแต่งไปในสไตล์เดียวกันทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวค่ะ ชั้นล่างจะมีพื้นที่อีกหนึ่งส่วนนะคะ เป็นพื้นที่เก็บของตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะใช้งานได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็จะมีการเทพื้นคอนกรีตเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่เก็บของ พอด้วยตัวบ้านมันเล่นระดับอะค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่าง
ค่ะ เดี๋ยวไปชมชั้น2กันต่อเลยนะคะ ที่ยืนอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้น2ค่ะ มีการปูกระเบื้องสีขาว จริงๆเขาเลือกใช้โทนขาวๆทั้งบ้านเลยนะคะ ด้านซ้ายของเราก็เป็นห้องนอนนะคะ แต่เราไปชมห้องรับแขกกันก่อนดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ซึ่งมีการให้ฝ้าหลุม1จุดค่ะ ก็สามารถเลือกรูปแบบได้นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีการติดไฟช่อ1จุดนะคะ ตรงตำแหน่งโถงตรงนี้นะคะ ส่วนประตูก็จะเป็นประตูบานเลื่อนสลับบานใหญ่อย่างนี้ แล้วก็มีหน้าต่าง1ชุด หน้าต่างบานเลื่อนสลับบานใหญ่ มีบานฟิกด้านล่างนะคะ สามารถ รับแสงรับลมธรรมชาติได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็น จุดที่วางทีวีค่ะ ก็มีการเตรียมสายแลนเตรียมปลั๊กอะไรไว้ให้นะคะ แล้วก็ ลูกค้าเลือกที่จะทาสีบริเวณนี้ให้เข้มขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับโถง
ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ตรงที่เรายืนกันเมื่อกี้ก็จะเป็นข้างล่าง ตรงนี้จะใช้เป็นทางเข้าหลักสำหรับแขก แขกก็จะเข้าออกทางนี้ จากตรงนั้นขึ้นมาตรงนี้ได้เลย แต่เจ้าของบ้านก็อาจจะเข้าครัวไปได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถวางโต๊ะเล็กๆได้
มาต่อที่ห้องนอนห้องแรกนะคะ นี่ฝั่งนี้ทางเข้าก็ไม่ใช่ ทางเดินค่ะ ก็จะมีการติดตั้งหน้าต่างให้1ชุดนะคะ ก็เป็นบานเลื่อนสลับแบบนี้ เพื่อรับแสงเข้ามาตรงโถงบันไดนะคะ ก็ห้องนอนห้องแรกนะคะ นี่ ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะคะ ก็จะมีการติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อนสลับ1ชุดบริเวณด้านข้างของบ้านนะคะ นี่แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นการติดตั้งหน้าต่าง บานผลัก3บาน <laughs> ค่ะ หัวเตียงก็อาจจะต้องอยู่ฝั่งนี้ มีการเตรียมปลั๊กหัวเตียงให้2จุดนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็สามารถวางทีวีได้บริเวณนี้นะคะ มีการเตรียมปลั๊กเตรียมสายแลนไว้ให้ ห้องนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พื้นเขาก็เลือกใช้พื้นแบบเดียวกันทั้งบ้านนะคะ โทนขาวๆ
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ จะเป็นโถงบันไดสำหรับขึ้นห้องนอนชั้นบน ราวบันไดจะเป็นราวเหล็กทำสีดำนะคะ สไตล์โมเดิร์นเข้ากับตัวบ้าน ห้องนอนชั้นบนจะมี2ห้องนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านหน้ากันก่อนนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนฝั่งหน้าบ้าน ห้องนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่จะมีระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่นะคะ สำหรับรับลมชมวิว ข้างนอกก็จะมีการตกแต่งด้วยระแนงเหล็กนะคะ แบบนี้เลย เพื่อจะเข้ากันกับสไตล์โมเดิร์น ราวกันตกจะเป็นราวเหล็กทำสีดำนะคะ ประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศ แล้วก็รับลม เช่นเดียวกันกับห้องอื่นๆ ก็จะมีการเตรียมปลั๊กสวิตช์ต่างๆนะคะ เตรียมไว้ให้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลั๊กทีวีสายแลนนะคะ ดูห้องนอนอีกห้องค่ะ
ค่ะ ห้องนอนอีกห้องนะคะนี่เป็นห้องที่3นะคะ ซึ่งก็ขนาดจะใกล้เคียงกับห้องแรกนะคะ แต่ว่าจะไม่มีระเบียง ก็จะมีการติดตั้งหน้าต่างให้2ชุดนะคะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับคู่ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหลัง เห็นวิวสวนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งหัวเตียง ก็จะเป็นบานเลื่อนสลับ วันนี้ ค่ะ ฝั่งหัวเตียงนะคะ เราก็จะมีการเตรียมปลั๊กสำหรับ หัวเตียงไว้ให้นะคะ2จุดซ้ายขวา แล้วก็ปลั๊กทีวีสายแลนก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ ส่วนปลั๊กอะไรก็จะมีรอบๆห้องเลยเช่นกันเหมือนกับห้องอื่นนะคะ แล้วก็พื้นเขาก็เลือกใช้พื้นสีขาวเดียวกันทั้งบ้าน ประมาณนี้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะตกแต่งในสไตล์ ลายหินอ่อนนะคะ เป็นสีขาวโทนสีขาวแล้วก็สีเทา มีการใช้โมเสกนะคะ ตกแต่งเพื่อให้ดูมีลูกเล่นนะคะ และความสวยงาม มีการแบ่งแยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียก กั้นโซนด้วยกระจกเทมเปอร์เต็มบานนะคะ เพราะว่าห้องนี้มันจะไม่ได้กว้างมาก การใช้กระจกเทมเปอร์เต็มบานก็จะช่วยให้ห้องแบบดูกว้างมากขึ้น ไม่แออัดคับแคบนะคะ เช่นเดิมกับที่มีการทำช่องวางของไว้ให้ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ American Standard ค่ะ อ่างล้างหน้าลายหินอ่อนสีขาวนะคะ การตกแต่งก็จะเน้นโทนขาวเทาดำเหมือนกันทั้งหลังเลยนะคะ ชั้นบนก็ประมาณนี้เนาะ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราจะไปต่อกันที่หลังไหน ติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรา3คนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับคุณแม่ของพี่แหม่มนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกคุณแม่กันหน่อยนะคะ ว่าสร้างบ้านกับบริษัทเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
คุณแม่ชอบประทับใจว่าลูกสร้างบ้านให้ได้สวย มีคนก็ผ่านทางมาก็เดินถามว่าไปสร้างให้บอกบริษัทของลูกมุก
ไม่ใช่ไหมคะ
ชอบชอบชอบลูกชอบ
<laughs> ค่ะ
สร้างบ้านได้สวย
นี่ก็ ค่ะ
คนก็ผ่านทางมาก็ชมกัน รถจอดเป็นแถวตอนที่สร้างเสร็จนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะพี่แหม่มพี่ทีแล้วก็ครอบครัวมากๆนะคะที่
จ้าจ้าจ้า จ้า
ไว้วางใจบริษัทค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้าจ้า ก็พ่อคุณพ่อก็บอกไปหลายๆคนแล้วว่าให้ติดต่อลูกมุกจะสร้างบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จับสองมือเลยครับจับสองมือเลย เลยกอดเลยกอดเลย